สวัสดีจ้า มาพบกันที่ป่าบลูเบอร์รี่จ้าพี่น้องจ้ากระปุกลูกพามาเที่ยวป่าอีกแล้วจ้าวันนี้นะคะ เราจะมาดูบลูเบอร์รี่ในป่าที่ไม่ไกลบ้านสักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันว่าลูกเขาพอที่จะเก็บได้ไหม เป็นวันแรกแห่งปี 67 นะคะ วันนี้ที่ทำคลิปนี้ก็คือเป็นวันที่ 3 กรกฎาคม 67 ค่ะ เรามาดูกันนะคะถ้าพอเก็บได้เราก็จะได้เก็บไป เพราะว่าเพื่อนคุณเลมโบ้เขาก็ต้องการหลายลิตรอยู่เลย ออเดอร์มาแล้วจ้ะ มาดูกันนะคะว่าเขาโตหรือยัง พี่น้องจ๋า ปรากฏว่าบลูเบอร์รี่เขาโตแบบว่าลูกเต่งแล้วนะ นี่แหละที่เขาเรียกว่ามันเริ่มดากบานแล้วเด้อ นี่ค่ะ ดกมาก ดกมาก แต่ว่าเขาจะอยู่ใต้ใบนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเก็บกันเลย เร่งเร่งด่วนๆเลยนะ ตอนนี้ใบเขายังเขียวอยู่นะ จะมองไม่เห็นลูกเขาค่ะ เพราะว่าเขา เพิ่งจะเริ่มแก่นะพี่น้อง ถ้าเราเก็บไปนานๆ ใบเขาเริ่มร่วงมันจะมองเห็นลูกด้านเลยค่ะ แต่ตอนนี้รสชาติมันโอเคมาก <laughs> ตื่นเต้นจ้ะ ตื่นเต้นมากๆเลย ดกมาก แทบไม่มีลูกเขียวลูกแดงเลย ตอนนี้ก็แปลงร่างแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งฝนมีทั้งแดดหอมก็ใช้หมวกปีกใหญ่เลยจ้าในวันเดียวกันเนาะจ้ะเมื่อกี้กระถางก็คือนี้นะคะ เป็นกระถางสีน้ำเงินจ้ะส่วนสีแดงอยู่ในกระปุกลูกนะคะ ตอนนี้เดินเข้าป่ามาลึก ก็ประมาณสัก30 เมตรได้จ้ะมองเห็นกระปุกลูกอยู่นะคะ แต่ก็หลบผู้คนได้นะคะ เดี๋ยวหอมก็จะรีบๆเร่งๆนะคะ ถ้ายังไงก็จะอัปเดตให้ชมไปตามขั้นตอนนะ เพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยจริงๆจ้ะ วันที่ถ่ายทำคลิปเก็บบลูเบอร์รี่นี่ก็คือเป็นวันที่ 3 กรกฎาคม 67 นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตื่นเต้นตื่นเต้นจ้ะตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มละ เดี๋ยวหอมจะเก็บอีกแบพอกกระแรหรือว่าที่เก็บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปหากระปุกลุกจ้ะ ข้าวปลาอาหารนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมหมวกยาหอมยาลมยาอมยาหมองน้ำเนิ้มเตรียมมาเรียบร้อยจ้ะ หิวข้าวแล้วน้องจ๋า ตอนนี้อมหอนอยู่ <laughs> หอนน้ำผึ้งมะนาว หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าผักกาดหอมเตรียมอะไรมาทานจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้ามีข้าวเหนียวนะคะ ในปิ่นโตนี้มีอะไรบ้างมาดูจากปิ่นโตแรกก็เป็นพีชโดนัทแล้วก็ผักสลัดนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นหรือว่าเชิดบุหลาจ้ะ ตามด้วยแจ่วนะ แล้วหอมก็ นึ่ง เห็ดมานะคะ เป็นเห็ด ของปีที่แล้วนะคะ เห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมจ้ะที่เราเก็บแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวจ้ะนี่แหละ ค่ะร่างกายเราแข็งแรงเพราะสิ่งนี้แหละพี่น้องจ๋าลูกข้าวเหนียวจ้ะในป่าสวีเดนเนาะ จ้ะผลไม้ก็ได้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวหอมจะขอทานข้าวก่อนนะเพราะว่า แมงวันเยอะขอไปทานในกระปุกลูกจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะมวบมวบ รวดเร็วทันใจจ้ะ เข้าไปทานด้านในนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาปินโตมาไว้ท้ายกระปุกลูกจ้ะ ก็จะเก็บอีกสักพักหนึ่งนะคะตอนนี้คุณลัมโบ้เขาตื่นแล้วนะคะเพราะว่าคุณลัมโบ้ทำงานกลางคืนแล้วเขาก็นอนจาก 7 โมงเช้าไปถึง บ่ายค่ะเดี๋ยวเราจะเอาผลไม้กลับไปเลือกนะคะเพราะว่าคุณลัมโบ้จะ เอาไปขายให้เพื่อนๆเขาในเย็นนี้ด้วยจ้ะ จากก่อนอื่นขอขอบพระคุณปินโตกาไก่ จากคุณพี่ออนนิชาศรีสว่างที่มอบให้จากเมืองไทยนะคะตามด้วยกระติบข้าวเหนียวจากพ่อรุนและ แม่เรศนะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องไก่พิกุลศรีพะวงศ์ค่ะขอบพระคุณทุกท่านเลยตามด้วยแก้วน้ำยูนิคของคุณแม่ฉลวยผินประดับนะคะ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่ะน้ำใจจากเมืองไทยค่ะหอบหิ้วมาถึงป่าสวีเดนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะคุณเรมโบ้เอาบลูเบอร์รี่เท ไว้บนผ้าที่เราเย็บด้วยถุงข้าวนะคะ <laughs> แกเตรียม มาจะช่วย ทำความสะอาด ค่ะจะช่วยเลือกนะคะนี่แทบจะไม่มีลูกแดงนะพี่น้องดูนะสุกเต็งเลยค่ะ คุณเรมโบ้ภูมิใจมาก กำลังเก็บภาพ จ้ะลูกชายก็มานอนให้กำลังใจแม่อยู่ตรงระเบียงนี่นะครับคุณ จ้ะผลไม้ยังสดมากสดแล้วก็ใบเขาก็สดด้วยค่ะ มันก็จะใช้พัดลมเป่าก็จะช้านิดนึงก็จะ ช่วยกันเลือก
Bra jobbat. Mm.
<laughs> ค่ะโอ้มาหอมด้านท้ายทอยบอยบากก็บอกทำงานดีมาก <laughs> Tack så mycket älskling
Varsågod.
ขอบคุณค่ะที่รักเขาบอกไม่เป็นไรแกจะช่วยเลือกจ้ะเตรียมแบร์เพาะไอเตรียมที่เลือกมา ตื่นนอนมาก็มาช่วย เขาก็จะเอาวางไว้แบบนี้มันจะแห้งนะคะแห้งแล้วก็จะเลือกง่ายจ้ะ ถ้าเราเก็บในช่วงฤดูที่มันใบมันแห้งๆเนี่ยก็ใช้พัดลมเป่าก็ได้ Kolla lite pappa.
Ingen tid.
<laughs> บอกว่าที่รักมองกล้องหน่อยเขาบอกเขาไม่มีเวลา <laughs> Upptagen
Mm.
โอ้ย Upptagen บอกผมไม่ว่าง โอ้โห så fin älskling.
Mm.
Det är jättefin.
Mm.
สวยมาก ลูกใหญ่มาก ลูกชายก็นอนเฝ้าแม่เฝ้าพ่ออยู่นี่นะคะ หนูรอรับแขกเหรอครับ ลูกโตมากเลยอะ Jättestor älskling อะไรโห
Mm. Oh. Men det är ju tidigt nu.
คุยกับน้องออรอนอยู่ โทรหาลูกหลาน
Men ja, ja.
วาลีเก่ง บอกวาลี
Hon var rädd att skulle komma någon och plocka dem, så hon...
เออ ออรอน
<laughs> Vad sa hon? Bip, bip.
ทำงานไปด้วย
Ja.
Aron sa så, hej morfar mitt på dagen.
Hej Aron mitt på dagen.
Sen härmar Nora det.
Jaha.
Hörde du han som sket ner sig i köket också?
Va, ja?
คุยกับแม่น้อง
Någon bajsade på sig i köket.
คุยกับลูกหลาน
Nej.
บอกว่าลีเก่ง
Jaså?
แม่อรอนบอกโอ๊ยทำไมมันมาเร็วจังบลูเบอร์รี่
Johnny?
พ่อบอกว่าเธอรีบไปเอามาก่อนเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไปเอาปรากฏว่ามันสุกแล้วมันเสร็จ
Jaså?
<laughs> ไอ้ที่ตักนั่นหอมซื้อมา2 อันนะคะ มันจะเป็นที่ตักเศษอาหารออกจากอ่างล้างหน้าอ่างล้างจานนะแต่อันนี้คือซื้อมาใหม่แล้วก็เอามาไว้ใช้กับลิงงอน
Jaha.
สีชมพูสีดำเอาไว้ใช้กับบลูเบอร์รี่นะคะ
Jag trodde de skulle komma och hjälpa att rensa. <laughs>
มันบางแล้วตักแล้วลูกมันไม่แตกจ้ะ
Alltså, var är de bägge i bilen eller vad?
ตอนนี้คุณเลมโบ้กำลังเดิน เข้าไปเอา เพลงจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเคจะเปิดเพลงวิธีการเลือกง่ายมากนะพี่น้องเร็วค่ะ เรา เอาที่สูงวางแบบนี้นะคะเราก็เลื่อนลงมาสามารถที่จะเห็นชัดแบบว่าดึงจุกเล็กๆออกนะคะแล้วก็เขาก็จะเลื่อนลงมาแบบนี้จ้ะ นะคะ ลูกเล็กๆก็สามารถจะบี้ลงไปด้านล่างนะ ตะแกรงนี่คือเขาทำมา มันโอเคแล้วจ้ะ ถ้าลูกสีส้มๆหน่อยแล้วก็ออกจ้ะ อันนี้เป็น เพื่อนๆคุณเลมโบ้นะคะ คุณเลมโบ้ยังไม่ได้ลงขายนะคะเพราะว่าแกบอกว่าให้มาเยอะก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าจะมาเร่งคนโน้นเอาเท่าโน้นคนนี้เอาเท่านี้จ้ะ เป็นลูกค้า 2-3 ปี มีเบอร์โทรไว้ตลอดจ้ะพอลงอินเทอร์เน็ตแกก็มีหน้าที่นำส่งลูกค้าจ้ะ รับกันกลางทางบ้างนะคะไปรับที่ทำงานของคุณเลมโบ้บ้าง คุณเลมโบ้แวะให้บ้างเนี้ยค่ะ แล้วคุณเลมโบ้เขาก็มีไอ้ที่ล็อบบิทนะคือเหมือนกับ เขาสร้างมาเพื่อเป็นการขายเนี่ย5 ที่หรือ6 ที่ก็ไม่รู้จ้ะ มีทั้งทางบ้านคุณย่าทางบ้าน แม่น้องออรอนแล้วก็ทางที่ทำงานของคุณเลมโบ้ เส้นทางผ่านนะ คือแกไม่ได้ขายอยู่จุดเดียวค่ะขอให้มีเห็ดมีผลไม้เถอะ เราส่งลูกค้า ได้ทุกจุดนี่นะคะเอาไม่ต้องมากค่ะบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้ แล้วก็เทใส่กระป๋อกจ้ะ จ้ะอันนี้เป็นเห็ดที่คุณเลมโบ้ชั่งให้นะคะแกจะเอาไปขายให้เพื่อนหาอีกกล่องหนึ่งนะคะตามที่หอมเคยพูดไว้นะว่า เตรียมเห็ดเอาไว้เป็นปลานะคุณเลมโบ้เขาทอดอยู่ค่ะเขาจะทานก่อนไปทำงานนะคะ Tack så mycket.
Varsågod.
ขอบคุณค่ะ จ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ผักกาดหอมเก็บบลูเบอร์รี่ได้ทั้งหมด13 ลิตรนะคะเราขายลิตรละ50โครนค่ะก็คิดเป็นเงินสวีเดนก็650โครนนะคะ ก็เป็นเงินไทยก็ 2,210 บาทนะคะตามด้วย เห็ดเหลืองอีก1โลนะคะ1โลกิโลละ200โครนค่ะก็คิดเป็นเงินไทยก็680 บาทนะคะกล่องนี้นะคะรวมทั้งเห็ดและก็บลูเบอร์รี่วันนี้นะคะคิดเป็นเงินไทยก็คือ 2,890 บาทนะคะเพราะว่ารวมทั้งหมดนี้ก็คือ8 150 โครนค่ะ แล้วก็คูณด้วย 3 บาท 40 สตางค์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 2,890 บาทจ้ะ ถือว่าประเดิมสวยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะคะ คลิปก็อาจจะลงในวันที่ 4 กรกฎาคมจ้ะ ค่ะ ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ เพราะว่าคุณเลมโบ้เตรียมจะเอาไปที่ทำงานค่ะ เพื่อนๆเขาจองไว้ยังไม่ครบนะคะ ก็เดี๋ยวทยอยส่งให้เพื่อนๆก่อน ตอนนี้คุณเลมโบ้ยังไม่ได้ลงขายทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าแกก็จะขายให้คนรอบๆก่อน เพราะว่าทุกคนก็ต้องการนะคะ วันนี้บลูเบอร์รี่วันแรกเลย สวยนะ สวยนะคะเนี่ย สวยมากค่ะ คุณเลมโบ้ภูมิใจมากพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปในบ้านเป็นเพื่อนคุณเลมโบ้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวแกไปทำงานแล้วหอมก็จะต้องไปดูแลสวนค่ะ เพราะว่าเจ้าคิดเหลรออยู่นะคะ นี่จ้ะเฝ้าไม่ห่างเลย รอเข้าสวนจ้ะ อันดับแรกก็ต้องปิดฝาไว้ก่อนค่ะ กันมดแมลง กันขน <laughs> เจ้าขี้เหร่ เดี๋ยวพ่อเขาออกมาจัดการเองจ้ะ ว่าจะเอาขนขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวเอาอีกฝาหนึ่งก่อนจ้ะวันนี้ก็เหนื่อยพอสมควรนะคะ แต่ว่ามีความสุขค่ะ เพราะว่านี่มันคืองานของเรางานที่เรารอมาเป็นปีนะคะ กว่าจะมีวันนี้เป็นวันเริ่มต้นนะคะ แล้วจะสนุกเพลิดเพลินกว่านี้นะคะ นี่เพียงเริ่มต้นนะคะ มันจะหายเหนื่อยไปเอง เมื่อเราเห็นเม็ดเงินจ้ะนี่ก็คือผลไม้และเห็ดในป่าทองคำที่ประเทศสวีเดนจ้ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า